ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน PSC Japan นะครับ เราจะมารีวิวรองเท้ากันนะครับ เป็นของ Mizuno นะฮะ เป็นวอลเลย์บอลนะครับ indoor นะครับ นะฮะใส่ตีแบดก็ได้ แต่จริงๆแล้วโดยตรงจริงๆเนี่ยเป็นรองเท้าวอลเลย์นะฮะ แต่คนเอาไปใส่ตีแบดกันเยอะมากนะครับ เยอะมากนะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นWave Lightning Z6 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะ ตัว Limited เป็นตัวคาตานะนะครับ ผมเอามาจากกล่องก่อน สวยมากอะสวยมาก ตัวนี้เป็นเกรด Japan นะครับ ตัวนี้นะฮะ ร้านเราจะนำเข้าแต่สินค้าเกรด Japan เท่านั้นนะครับ นี่นะฮะ ตัวรองเท้า แล้วก็เขาจะมีอะไรมาให้ด้วย นะเป็นเดี๋ยวผมแกะให้ดู อันนี้จะเป็น เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นสาย นะสาย อันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์แหละนะครับ สติกเกอร์ นะฮะ เป็นสติกเกอร์นะเนี่ย ให้มาหลายอันเหมือนกันนะฮะ สติกเกอร์เหมือนเราซื้อ iPhone แล้วแถมสติกเกอร์ Apple นะ <laughs> ครับ นะฮะแล้วก็อันนี้ เป็นสายคล้องคอนะครับคล้องคอ นะคล้องคอนะฮะ ด้วยความที่มันจริงๆแล้วมันเป็นรองเท้าวอลเลย์โดยตรงเนี่ยนะครับไอ้สายเนี่ยน่าจะเป็นสายนกหวีดไม่ก็เอาไว้แขวนป้ายนะฮะแขวนป้ายนักกีฬาอะไรเงี้ยนะ หรือว่าใครเอาไปใส่ตีแบดก็เวลาไปแข่งเนี่ยเขาจะมีป้ายใช่ไหม ป้ายแบบนักกีฬาอะไรเงี้ยก็แขวนได้นะ แล้วก็อันนี้เป็นถุงซิปล็อกนะ ถุงซิปล็อก ไม่แน่ใจเอาไว้ใส่อะไรน่าจะเป็นใส่ดินสอแหละนะฮะ ใส่ได้นะครับ เรารีวิวของ พรีเมียมที่มากับ ตัวรองเท้าไปแล้วนะ นี่ไว้แขวนป้ายนักกีฬาอะไรก็ได้นะครับ เรามาว่าเรื่องรองเท้ากันดีกว่านะครับ Wave Lightning Z เนี่ยนะครับ ตัวนี้ นะฮะ เป็นคาตานะนะครับตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะตัวนี้นะครับ รองเท้าก็จะมีคู่มือมาให้นะฮะคู่มือเป็นภาษาญี่ปุ่น นะครับ ของเราจะนำเข้าแต่เกรดญี่ปุ่นเท่านั้นนะฮะเกรดญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างกับเกรดอื่นนะฮะ ตัวเชือกนะครับตัวเชือก ก็ยังเป็นภาษาญี่ปุ่นคาตานะนะครับ เอาอีกข้างมารีวิวดีกว่าข้างนี้มันมีป้ายห้อย <laughs> นี่ นะครับ ว่ากันด้วยพื้นข้างล่างก่อนนะฮะ พื้นข้างล่างเป็นยางใสนะเนี่ย พื้นเป็นยางใส non marking นะครับใส่ตีแบตได้นะฮะใส่เลเวลเล่ indoor court ได้เลยนะครับ non marking เอาเขียนไว้ตรงนี้ จริงๆลูกค้าหลายคนที่ไปตีแบตเนี่ยมาถามผมหลายคนแล้วว่า รองเท้าเป็นยางสี อะไรพวกเนี้ยใช้ตีแบตได้ไหมบอกตีได้นะครับเพราะมัน non marking นะฮะ คอร์ดไหนบอกตีไม่ได้ยกให้เขาดูนะฮะ non marking นะครับ นะฮะตัวรองเท้ารองรับระบบแรงกระแทกด้วยเวฟนะครับนี่ เวฟจะยาวมาถึงนี่เนี่ย นะฮะเห็นเลย นะครับ นะฮะ มาถึงตัวบนรองเท้าเนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นวัสดุเดียวกันนะครับ หน้าเท้าเนี่ยนะฮะมันจะใส่สบายนะวัสดุเดียวกันตัวนี้หน้ากว้าง 3E นะครับ เป็นหน้าเท้ากว้างปกตินะฮะ โลโก้มิซูโน่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้านะฮะเป็นผ้า คนที่เอาไปตีแบตเนี่ย สบายใจได้เพราะว่า ยางมันเนี่ยมันเกินรองเท้าออกมาเห็นไหม เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ตีแบตเนี่ยเวลาเราลากเท้าเนี่ยตรงนี้จะสัมผัสก่อนจะไปโดนตรงนี้ถ้าโดนตรงนี้จริงๆเนี่ยนะครับ ไอ้เนี้ยมันสูงมาช่วยกันด้วยนะไอ้ตรงเนี้ยถ้ามันโดนจริงๆเนี่ยมันเป็น หนัง PU นะตรงนี้ กันขาดอยู่แล้วนะครับกันขาดอยู่แล้ว นะกันขาดอยู่แล้ว นะ ส่วนตัว ลิ้นรองเท้านะครับเดี๋ยวนี่ ข้างในก็จะ Wave Lightning Z6 นะครับ ตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยจริงๆแล้วมันแบบเป็นเหลี่ยมเหมือนลิ้นหลอกนะ มันไม่ได้เป็นลิ้นแยกจากตัวรองเท้านะมันเย็บติดกันนะแต่ว่า ตรงเนี้ยมันทำเปลือยไว้เพื่อความสวยงามนะ แล้วก็มีกันเท้าเป็นแพดกันเท้าด้วย นะครับ ลิ้นบางนะฮะ ตัวนี้เป็นไซส์ 27.5 เซนนะครับเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูนะฮะ ว่าไซส์ 27.5 มันหนักเท่าไหร่ จริงๆมิซูโน่ขึ้นชื่อเรื่องความเบาอยู่แล้วเน้นความเบาและความคล่องตัวนะ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ นะฮะ หนัก308กรัมนะครับหนัก308กรัมนะฮะ ก็ถือว่าเบาเบามากนะครับ นะครับ ก็หลายๆคนชอบ Wave Lightning นะแต่ว่า เขาบอกว่า ทำจากในรูปเนี่ยมันดูสูงนะมันดูแบบ เฮ้ยมันดูพื้นสูงกว่ารองเท้าแบดหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวผมจะเอามาเทียบกับASICS แล้วกัน อ่ะนี่นะ ASICS Court Control FF นะฮะตัวนี้เป็น Squash and Badminton แบดมินตันนะ รองเท้าแบด นะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ นี่นะครับ รองเท้าแบดนะฮะตัวนี้นะครับ เทียบให้ดูเลยนะฮะ นี่ครับ วางนี้ก็ได้ จะเห็นชัดไหม เนี่ยฮะ พื้นเท่ากันนะครับพื้นเท่ากันนะฮะเท่ากันกับรองเท้าแบดนะครับ เนี่ย เท่าไหม เนี่ย พื้นเท่ากันนะครับ ด้วยความที่มันมีรูตรงเนี้ย มันเลยดูว่ามันสูงไง แต่จริงๆแล้วมันเท่ากันนะถ้าเป็นยางตันไปเงี้ยคือมันดูไม่สูงแน่แต่พอมันมีรูเนี่ยมันดูสูงนะครับ ไล่รูเนี่ยมันช่วยสปริงด้วยนะฮะสปริง มันทำให้เวฟมันไอ้นี้ได้มันเด้งกว่านะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูอีกรุ่นหนึ่งแล้วกัน รุ่นนี้เป็นรุ่นพื้นบางมากนะ เป็น ASICS Gel Blade นะครับ Squash and Badminton เช่นเดียวกันนะของ ASICS นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรองเท้าแบบแต่พื้นบางนะรุ่นเนี้ย ใครใส่ ASICS ก็จะรู้ว่าพื้นบางเน้นความคล่องตัวและเบา อ่ะ ผมเทียบเลย เท่ากันนะครับเกือบเท่ากันเลยมิซูโน่จะนิดเดียวไม่โอ้ไม่ถึงมิลอะนะฮะนิดเดียว นะครับ อันนี้แบตเลยนะ เทียบกันอย่างนี้ ปึ๊บ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ด้วยความที่มันมีรูนะครับมีรูมันก็เลยจะดูสูง กว่ายี่ห้อไปกว่ารุ่นอื่นแต่พื้นจริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือยางหุ้มขึ้นมานะครับพื้นจริงๆอยู่แค่นี้ นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่ามัน <laughs> จะสูงไปนะครับไม่สูงไปนะครับ นี่นะฮะ ครับก็ใครสนใจนะครับก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน PSC Japan ของเรานะฮะวันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Mizuno Wave Lightning Z6 Katana Limited Edition แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ